สวัสดีจ้ะ ขอบคุณสำหรับเมื่อคืนเลยนะทุกๆคน เล่นจะตี 2แต่ก็ สนุกดีแล้วเราก็ได้สร้างอะไรใหม่กัน next ที่จะไปข้างหน้ากัน ตอนนี้พี่รับมือจัดการเลยนะสิ่งที่พี่เสแสร้งคือพี่โคตรไม่พอใจเลยวิธีการทำงานของคนในบ้าน แต่พอมองย้อนกลับมาแล้วจริงๆแล้วพี่เองอะไม่มี integrity เพราะพ่วงหลังเนี่ยพี่ปล่อยปละละเลยเอาอยาก handle ใช่ไหมก็ทำไปดิสุดท้ายมั่วไปหมดเลยตอนนี้เหมือนพี่ต้องมาจัดระบบใหม่ตอนแรกก็แบบกูจะลาออกแม่งเลยไอ้เหี้ยพวกนี้สุดท้ายมันก็กูแหละไม่ใช่คนอื่นพี่ก็ลุกขึ้นยืนแหละเอาตอนนี้มีอะไรโยนเข้ามาแต่พี่จะสร้างคนใหม่ สิ่งที่เห็นก็คือว่าพอเวลาเราไม่อยู่กับเสียงในหัวตัวเองอะ พี่มีพลังแต่ตอนที่พี่อยู่นะอันนั้นมีแต่กล่าวโทษแล้วพี่ก็หงุดหงิด สุดท้ายพี่บอกกูไม่เชื่อมึงกูก็ลงมือไปยืนอยู่หน้าเครื่องเลยปั๊มงานสอนงานลูกน้องแล้วก็มองหาคนเข้ามาด้วยใครจะทำไม่ทำช่างแม่งมันเดี๋ยวถึงเวลากูออกก็รู้เองอ่ะมีตรงนี้อีกได้เห็นป่ะเร็วมากเลยไม่รู้ว่า พี่จะต้องรบกับตัวเองอีกนานแค่ไหนกับเสียงอุเบกไอ้ที่จะทำให้ตัวเองอุเบกขาไม่ยินดีไม่ยินร้ายทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วก็ไม่ได้กล่าวโทษตัวเองแล้วก็ไม่กล่าวโทษคนอื่นแล้วก็เหมือนปัญหาก็ จริงๆมันก็จุกจิกจุกจิกมันก็มีมาทุกวันแหละประเด็นพี่จะฟังมันแบบไหนเท่านั้นเองก็ฟังหาว่ามันสนุก มันสนุกที่จะได้เรียนรู้มันสนุกที่เราจะได้แบบทดสอบ พลังจิตตัวเองว่า ตกลงที่ยืนอยู่ตรงกลางหรือจะไปซ้ายหรือจะไปขวา อันนั้นนะตอนนี้นะอยู่ตรงนี้จ้ะอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์บางคนก็ขอขมาด้วยเนาะช่วงนี้พี่ต้องมาอยู่หน้าเครื่องก็ ถึงเวลาละเป็นช่วงที่พี่ก็จะต้องมา handle จัดระบบของตัวเองเพื่อเคลียร์พื้นที่สำหรับ SAP 10 ในครั้งหน้าต่อไปถือว่าเป็นโอกาส จ้ะขอบคุณค่ะ